EP2098 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 343/2479 อัยการระยอง โจทก์ นายจันทร์ จำเลย คดีนี้ ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ปรับจำเลยตามพระราชบัญญัติภาษีชั้นในเป็นเงิน 80 บาท ถ้าไม่เสียค่าปรับให้จัดการตามมาตรา 18 และในวันเดียวกับที่พิพากษาคดีนี้ ศาลได้ออกหมายแจ้งโทษระหว่างอุทธรณ์ให้จำขังจำเลยไว้ รอคำพิพากษาศาลสูง โดยจำเลยไม่มีประกัน ต่อจากวันอ่านคำพิพากษาได้ 8 วัน โจทก์ก็ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยจำเลยไป อย่าให้ต้องจำแทนค่าปรับเพราะโจทก์จะจัดการยึดทรัพย์จำเลยแทนเงินค่าปรับ ศาลจึงสั่งให้ปล่อย และออกหมายปล่อยจำเลย จำเลยอุทธรณ์ว่าเมื่อได้บังคับคดีโดยออกหมายคำสั่งให้จำคุกแทนเงินค่าปรับแล้วจะเปลี่ยนเป็นยึดทรัพย์ไม่ได้ ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ยกอุทธรณ์จำเลย ศาลฎีกาเห็นว่า เป็นเรื่องศาลออกหมายจำขังในระหว่างอุทธรณ์ ศาลยังไม่ได้สั่งให้จำคุกหรือออกหมายให้จำคุกแทนเงินค่าปรับประการใดเลย เมื่อโจทก์ร้องขออย่าให้จำขังจำเลยระหว่างคดี ศาลย่อมทรงไว้ซึ่งอำนาจที่จะปล่อยจำเลยในระหว่างคดีได้ เมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดเมื่อใด โจทก์จึงจะจัดการตามมาตรา 18 ซึ่งโจทก์ชอบที่จะทำได้คือร้องขอให้ยึดทรัพย์หรือให้จำคุกแทนเงินค่าปรับก็ได้ จึงพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์